หลับหูหลับตาเต้นด้วยนะ
มันก็ไม่เหนื่อยเนาะ
ยังไง
เป็นอะไรคะเนี่ย
แล้วมึงเราเต้นกันบ้างดิ
ไอ้ที่ไพ่จบไม่
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยสิคะไม่เหนื่อยขึ้นมา
แค่นี้เหรอ
ก็เสือกเต้นกินที่
แค่นี้ ทำไม
เดี๋ยวดู โบราณเขาว่าเผือกตามพันมันตามเขา
นี่
พี่เก่งยังไงน้องต้องเก่งอย่างนั้นพ่อแม่คนเดียวกันน้องชาย
สุดยอด
แก้หน้าให้พี่หน่อย
ใครให้ใครเต้นอ่ะ
ให้น้อง
แล้วมึงไม่มีข้างในมึงจะร่อนยังไงวะ
เดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดู
พูดเหมือนจะเต้นเอง
เพื่อพี่ชายผมทำได้อยู่แล้วครับ เฮ้ย เดี๋ยวเจอกันไม่ต้องถึงพี่หรอกแค่กูก็พอแล้ว
มันจะดูเฮ้ย โยฮิฮิ
เป็นไงเป็นไง
เฉลิมชัยก็มา
มีท่าใหม่ด้วยอ่ะ
ให้เฉลิมชัยดีกว่า
บางอย่าผิวไว้บางอย่าผิวไว้
เกาหลีเกาหลี
ฮิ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 
เฮ้ยมันแจ๋วว่ะมันแจ๋วว่ะ
ถ้าเราไปลูกทุ่งไอดอลนี่มีท่าใหม่เยอะแยะเลย
หาเล็กกับผิวไว้
เต้นต่อดิเต้นต่อไอ้โดน
แสดงว่า
เอ้า
ปะโทษ แล้วใครจะใช้ต่อเนี่ย
เอาไปล้างเลยนะ
มึงไม่เต้นแล้ว
โอ้โห
อะไร
กูเหวี่ยงไปแล้ว
ทีไม่ดูฟันหักเลย
หักแล้วอะไรของมึงเนี่ย
กูเหวี่ยงไปแล้วมึงเต้นสิ
หนึ่งอะไร
เหม็นไฟพี่นั่นแหละ
เอาเปลี่ยนแล้วเหรอ
ยังไม่ได้เหวี่ยงร้องก่อน เฮ้ยพวกเราตามไปดูหลวงพ่อเต้นในโบสถ์ป่ะ
ไอ้บาปกรรม
ได้ไร
กูเบี่ยงให้
พอได้แล้ว
บอกความจริงมาเดี๋ยวนี้ผู้ชายคนนี้เป็นใคร
ผู้ชายคนนี้เหรอ
บอกเลย
ใช่
ฉันก็ไม่รู้อ่ะ
อ้าว ไม่รู้จะจับมือถือแขนได้ไง
แต่ที่ฉันทำฉันอยากแก้แค้นพี่นี่
แก้แค้นอะไร
พี่เคยนอกใจฉันน่ะ นู่นน่ะความคิดเลย
ข้าจะบอกความจริงให้ทุกคนได้รู้
อีคิวมึงเหมือนกะหรี่เปียกฝนมากเลยนะตอนนี้
ในนามของข้าเอง ราชโอรส แสงฟ้าหลวง
แสงฟ้าหลวง
โอ้โหพระองค์ท่าน
ฉันขออภัยด้วยพี่ค่ะ
ได้ลง
ไอ้ก็ไม่มีใครยืนสักคนอ่ะ
ก้มหน้าให้หมดพวกมึง ไพร่สามัญชนคนธรรมดา สถุนตะกุนตะ พวกมึงคงไม่รู้สินะ ว่ากูเนี่ยเป็นใคร ก่อนอื่นเลยกูจะขอแนะนำตัวให้พวกมึง มึง และก็มึง ได้รู้จัก ว่าจริงๆแล้วกูเป็นใครมาจากไหน กูไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดา
เอาไปไหนอะ ไปขู่อะไรพี่เขาแล้วน่ะ
แม่เขาไปถีบหน้ากันดีนะ
แม่ตกใจ
ตกใจจำนวนมันขนาดนั้นน่ะ
คือดีๆฮะจะไปยัดตู้ลำโพงเขา
ก่อนอื่นกูขอแนะนำตัวกูให้พวกมึงได้รู้จัก
โอ้โหนี่เป็นไงนี่เป็นไง กระเทยบ้าเลยสักเขาแก่ไว้
กู จริงๆแล้วมีชื่อว่า องค์หญิง ทัศมัยฮาร์ ถวายบังคมด้วยนะครับเสด็จพี่
องคติยราชชาติบุรุษ
ไอสัตว์ไอ้เฉลิมชัยก็มา
หากผู้ใดมันคิดข้องขัดแม้ ตัว
ดึงแน่วันนี้
กูเฉลิมชัยมาลัยน่าจะฆ่ามัน ด้วยพระมเหสีคู่พระไทยของกู
สว่างก็มั้ง
นั่นเปรียบเสมือนคู่บุญบารมี หากใครคิด ที่จะปองร้ายกูอย่างนั้นแล้วก็ กูจะ ฆ่ามัน กูเซนิดหน่อย
องค์หญิงตายแล้วมันไม่รู้ดิ
ลุกเถอะ
พระองค์ท่านไม่เคยก้มหัวให้ใคร
มึงรักกูเสมอไหน
เสมอเกล้า
น้องสาวมึง
เข้าดวงใจ
และกูล่ะ
เสมอเกล้า
ถ้ากูขอมึงยกให้ไหม
พาท่องเที่ยวเลย
ขอบใจ
เฮ้ย โอ๊ย อ่ะถ้ากูอยู่กูไม่ใช่ลูกคน
มันไม่ใช่หน้าที่ของเจ้าอีบัตรซับ
ไมเคิลแจ็คสันเป็นยังไงบ้าง
ข้านั้นพระองค์ผู้ทรง เดช
เริ่มส่งเดชแล้วตอนนี้
ปกครองเขต แผ่นดิน ถิ่นกว้าง ใหญ่
ไม่แปลกใจทำไมพระพรเทพ บ้าทั้งคู่ที่ผ่า
กูจะพิฆาต ฆ่ามึง นั้นนี่ตาย
กูอยู่ดูวันทองที่บ้านดีกว่า
อยู่ไม่ไกล เงากู อีงู พิษ ราชมัน
กูได้มาปีเดียวแน่
จงนำอีพระมเหสีคนนี้ ไปตัดผม
วันหลังไม่ทำแบบนี้อีกนะนี่หัวใจวายเลย
ดีกัน
เล่นทั้งคืนมาดีต้องตัดผม
ดีกัน
คิดว่าพระองค์ท่านเถอะพี่
เนี่ย
ไปเถอะไปเร็ว
โชคดี
เขาว่าตัวดีเลย
ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าโลกมันเป็นแบบเนี้ย
ไป